สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับ แนะนำนะครับพระเนื้อผงน้ำมันนะครับผมพระปิดตาเนื้อผงน้ำมันนะครับหลวงปู่ศรีนะครับวัดถ้ำเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ซึ่งเอ่อหลวงปู่ศรีนะครับมี เอ่ออายุเนี่ยถึงร้อยกว่าปีนะครับ เป็นเกจิเรียกได้ว่าหลายแผ่นดินนะครับผม หลายสมัยหลายรัชกาลนะครับ ปิดตาอันนี้นะครับเขาเรียกว่าปิดตาข้าวต้มมัดนะครับหรือว่าปิดตาคุกฝุ่นนั่นเองนะครับผม ก็ ขนาดนี้ก็ กำลังดีนะครับผมก็ไปเลี่ยมพลาสติก ให้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ พระปิดตารุ่นนี้เนี่ยผมเก็บไว้เนี่ย น่าจะมีถึงสิบปีนะครับ ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเด่นในด้านเมตตาค้าขายเงินทองนะครับ สำหรับพระเอ่อของหลวงปู่ศรีนะครับผม สำหรับตัวผมนะครับแต่ว่าก็มีแบบว่า เอ่อผู้ที่ใช้แล้วประสบการณ์อะไรพวกนี้ ที่แบบว่า ทางแบบแคล้วคลาดอะไรเนี่ยก็เยอะนะครับ นี่ผมไปเลี่ยมมาให้สวยๆใสๆเลยนะครับ องค์นี้จะเป็นองค์ที่สองนะครับที่ผม เลี่ยมแล้วนำลงไปในช่องนะครับ ถ้าสนใจเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นองค์ที่สองนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับผม พระเนี่ยสร้างในปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ อายุพระห้าสิบปี ผมคัดพระสภาพสวยๆเก็บไว้นะครับ แล้วในอนาคตเนี่ยอาจจะมีแบบโอกาสที่จะขึ้นเหมือนหลวงปู่โตได้นะครับที่ว่าจะ เล่นเป็นหมื่นนะครับ แต่ว่าของอันนี้เป็นของดีที่ผมแบบ ก็นำมาลงแบ่งปันในช่องนะครับ นี่นิ้วมือชัดๆนะครับเนื้อดูง่ายๆ พระรุ่นนี้ นะครับถึงจะไม่แพงมากนะครับแต่ว่าก็มีเก๊นะครับเพื่อนๆพี่ๆต้องดูให้ดี จำเนื้อให้แม่นพระเขามีมวลสารนะครับ นี่ยันที่ท้องชัดๆนะครับ เป็นปิดตานะครับ มหาอุด ดูเนื้อมีความเก่าแต่ว่าไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ นิ้วมือชัดๆนะครับมีมวลสารเม็ดเบ้อเร่อตรงนี้ เพื่อนๆพี่จะดูเนี่ยเขาจะมีเม็ดขาวๆนะครับ เป็นมวลสาร เม็ดดำมีเล็กน้อยนะครับ พระเก่ามากนะครับ มีอายุถึงห้าสิบปีนะครับปิดตามหาอุดนะครับปิดบนปิดล่าง ปีหนึ่งเจ็ดเชียวนะครับผม เลี่ยมมาสวยวิ้งเลยนะครับ หลังมียันนะครับ เนื้อเนี่ยมันจริง เพราะว่าเป็นพระเก่านะครับ เซ็ตตัวหมดแล้ว นี่ ตรงนี้จะมีขีดนะครับด้านหลังนี่เพื่อนๆพี่ๆดูพิมพ์ไว้นะครับนี่จะมีขีดตรงนี้ พิมพ์พระเป็นพิมพ์ประกบนะครับ ผมตัวผมเองเนี่ยผมนำมาใช้นะครับก็ดีทางด้าน เมตตาค้าขายนะครับเงินทองก็ไม่ขาดมือนะครับ หลวงปู่ศรี ใช้ดีจริงนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับผม ยันชัดๆผาสวยๆ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับผม วิ้งเลยนะครับองค์นี้ เนื้อมันมาก ก็สำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใด สนใจนะครับราคาเนี่ยผมจะลงไว้เป็น ตัวเลขที่ชื่อคลิปนะครับผมสนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้นะครับผม ให้ตลอดชีพนะครับราคาลงนะครับจะลงไว้ที่ชื่อคลิปนะครับผม โทร ศูนย์ เก้า แแปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องเนี่ย อีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไป รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับผมจะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียง เท่านี้นะครับผม ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ นี่ก็เป็น ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวทำให้ถึงแปดนาทีอันนี้ก็เป็นรุ่น เอ็ม สิบหก นะครับปีสามสี่อันนี้ก็เป็นรุ่นเอ่อ ปีหนึ่งหกนะครับเนื้อดินอินเดียอันนี้เป็นพระเก่าเลยนะครับปีหนึ่งหก ก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ สนใจถูกใจองค์ไหนก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ พระเพียบเลยนะครับ ในช่อง อันนี้ก็จะเน้นหนักในช่องเลยนะครับสำหรับ นี่รุ่นนี้นะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ อันนี้เป็น นวโลหะ แก่เงินนะครับ แจ่มๆนะครับ นี่นวะแก่เหล็กน้ำพีนะครับ ราคาปิดตาก็ลงอยู่ในชื่อคลิปนะครับสนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ อนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ